ไอศครีมข้าวแตน
อืมข้าวแตนก็ข้าวแตนไอศกรีมก็ไอศกรีม
เคยทานไหมครับ เคยทานไหมครับนี่
มาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
ไอศครีมข้าวแตนที่ประตูท่าแพ นะฮะ เขาบอกว่าเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่แหละ
ค่ะ
นะความพิเศษก็อยู่ที่ไอศครีมเนื้อเนียนเนียน
อื
แล้วก็โรยข้าวแตนขนมพื้นเมืองของชาวเหนือ
ม อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
เออใช่ใช่
อันนี้ไง เฮ้ยแต่ไอติมอย่างเงี้ยชอบจังเลยที่มีสองขา
อ่า
สมัยก่อนเป็นไอติมที่แบบใช้มีดตัดเวลาเราไปซื้อ
อืมอันนั้นโบราณ
มันคล้ายๆนะ
ค่ะ
แล้วก็โรยข้าวตงข้าวแตนไปนะ
อ๋อรู้แล้วเขามีสองขาคือเขาทำทรงแบบประตูท่าแพไงคะเป็นประตูบานเปิดสองบาน
อ๋อ ถึงว่าเขาทำราคาได้อะ
ค่ะเท่าไหร่
แท่งละ59 บาท
ก็โอเคนะแท่งใหญ่
ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างอ้าวคุณพิธา
ใช่ไหม
แม่
อ้าวเราจำไม่ได้แล้ว
แกไปเที่ยวพอดีแกโดนแป้ง
<laughs> เออ
อ่ะฟังดูนะครับ
หวานกลมกล่อมอร่อยมากเลยครับ
อันนี้เป็นการกินครั้งแรกเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับมีข้าวแตนด้านหลังด้วย
กินแล้วนะ โอ้โห สัมผัสถึงจิตที่มันแน่นหนาของความเหนียวแน่นของท่าแพเลยค่ะ ของประตูท่าแพ
จริงไอเดียนี้นะครับมาจากนักศึกษาคณะวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
เขาอยากจะถ่ายทอดเรื่องราววิถีความเป็นล้านนา และชาวเชียงใหม่ผ่านไอศครีม ก็เลยเลือกลายประตูท่าแพเพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่
อืม
แล้วก็ผสมกับความกรุบกรอบของข้าวแตนก็ดึงกลิ่นอายความเป็นล้านนาให้ลงตัวมากขึ้น ก็กลายเป็นไอศครีมที่สวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็น่าจะเป็นไอศครีมซอฟต์พาวเวอร์ให้นักท่องเที่ยว
อืม
ได้ชิมกันนะฮะ
เออก็จริงนะ ก็จริงก็จริง
ไปฟังน้องดูนะครับ
นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ ยกระดับ วัฒนธรรมของล้านนาค่ะก็ในส่วนของหัวข้อเราก็ได้เลือกเป็นไอติม3มิติค่ะแล้วก็รสชาติก็เป็นรสข้าวแตนค่ะตอนแรกเราจะใช้รสชาติเป็นข้าวซอยตัดคาราเมลค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่า อาจจะ มีความยากไปนิดนึงก็เลยเปลี่ยนเป็นข้าวแตนค่ะแล้วก็ข้าวแตนเนี่ยก็เป็น วัตถุดิบเป็นขนมล้านนาค่ะที่เราอยากจะยกระดับขึ้นมาค่ะมีคนให้ความสนใจเยอะมากค่ะโดยเฉพาะชาวต่างชาติค่ะก็วันที่เราออกบูธครั้งแรกนะคะจะเป็น Creative ล้านนาค่ะซึ่งจะเป็นการโคร่วมกันระหว่างเชียงใหม่ Design Week แล้วก็ Creative ล้านนา Essence ค่ะก็ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะก็ขายหมดตั้งแต่วันแรก
เป็นไง
ยินดีด้วยค่ะอืม
ขายหมดครับขายดีตอนแรกน้องบอกว่าตั้งหลักจะเอาข้าวซอย
อืม
แต่ว่ามันเป็นยากนะครับเพราะว่าข้าวซอยมันดูแคบนะฮะ
อื
ใช่ไหม
ม
อะไรก็ข้าวซอยข้าวซอยมันก็ดูแคบๆอ๋อข้าวซอย
คนละอันอันนั้นข้าวซอย อันนี้ข้าวซอย
ตอนแรกเราจะเอาข้าวซอยมามันดูโจทย์ยากไปหน่อยก็เอาข้าวแตนไปก่อน
อืม ค่ะ
กรุบกรอบดีนะครับ
จ้ะ
เนี่ย
ดีค่ะช่วยกันคิดเยอะ
ก็น่ารักดีเนี่ยบางทีก็ต้องใช้ ไอเดียของนักศึกษาที่เขาเรียนมาเด็กสมัยใหม่อย่างนี้แหละท่านผู้ชม
อืม ใช่ค่ะส่วน
ผสมผสานไปข้าวแตนเนี่ยมาตั้งแต่โบราณโบราณ
คนโบราณ
แต่เอาไอเดียของนักศึกษาเนี่ยมา
อื
mix กัน
ม
นะครับใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
มันก็เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเป็นสินค้าใหม่ๆเป็นของใหม่ๆ
อืม
ให้เราได้ชิมกัน
ค่ะนะ
นะครับ
ถ้าพูดถึง
แต่เวลาไปเชียงใหม่นะ
ทำไมคะ
คนชอบชวนเรา
ไปไหน
คุณกำภูเข้าซอยไหมเข้าซอยไหมไอเราก็อยากอยู่ถนนใหญ่มันเดินสบาย
อ๋อ <laughs>
เข้าซอยไหมเข้าซอยไหม
ก็เลยอดเลย อดเลยท้อง
อดอะไรฮะ
อดกินนะสิ
ก็ผมนึกว่าชวนเดินเข้าซอย
ข้าวซอย